สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก HTM นั่นก็คือ 2025 HTM 27 รถที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ ใครที่กำลังมองหารถที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าพร้อมสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและทางไกล บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย HTM 27 ปี 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางและเฉียบคมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายตาข่ายสีดำแบบเงา ให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมจริง เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคมไล่จากด้านหน้าจรดท้ายอย่างลงตัวไฟท้ายเลดทรงยาวเชื่อมถึงกันทั้งสองข้าง ให้ลุคที่พรีเมียมไม่แพ้รถยุโรป ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูเต็มและแน่นมากขึ้นเมื่อมองจากด้านข้าง ส่วนความสูงใต้ท้องรถและสัดส่วนโดยรวมก็ยังคงเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เข้ามาดูภายในกันบ้างครับภายในห้องโดยสารของ HTM 27 รุ่นปี 2025 ต้องบอกเลยว่าหรูหราและล้ำหน้ากว่าที่คิดเบาะหนังแท้เดินได้แบบทูโทนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมต่างๆบนพวงมาลัยหน้าจอเรือนไมล์แบบฟูลดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลชัดเจนและปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ ตรงกลางเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบระบบเสียงเป็นของแบรนด์ระดับพรีเมียมที่ให้เสียงชัดเจนและมีมิติมากขึ้น พื้นที่โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านบนเป็นหลังคากระจกพาโนรามิกที่เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งและได้บรรยากาศหรูหราขึ้นไปอีกระดับ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ HTM 27 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด 172 แรงม้าแรงบิด 270 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่พัฒนาใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองเร็วขึ้น อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในประมาณ 9 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีในกลุ่มรถครอบครัวขนาดกลาง ตัวรถมีระบบช่วงล่างแบบอิสระทั้งหน้าและหลังทำให้เกาะถนนดีเข้าโค้งมั่นใจอีกทั้งยังมีระบบช่วยขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สุดท้ายเรามาดูในเรื่องของราคากันครับ HTM 27 ปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อยโดยรุ่นเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาท รุ่นกลางอยู่ที่ 199,000 บาท และรุ่นท็อปสุดซึ่งมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและฟีเจอร์เต็มพิกัด อยู่ที่ประมาณ 199,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดและให้ฟีเจอร์ที่ครบครันคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งในระดับเดียวกัน โดยรวมแล้ว HTM 27 ปี 2025 เป็นรถที่น่าสนใจมากทั้งในแง่ของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถยนต์ใหม่สำหรับครอบครัวหรือการใช้งานประจำวัน ถือเป็นตัวเลือกที่ควรลองไปทดสอบขับด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ